ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Scenery Farm นะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ช่วงบ่ายอากาศก็ร้อนมาก แต่ก็มีผู้คนนะคะก็มาให้อาหารแกะเดี๋ยวนี้ค่ะดิฉันจะพาไปดูแกะนะคะ ที่เลี้ยงไว้ตรงบริเวณนี้นะคะ พาไปดูค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะแกะตัวนี้ค่ะ ก็จะมีตัวเลขนะคะ ติดไว้ตรงบริเวณ นี่อย่างตัวนี้ค่ะหมายเลข77นะคะ มีเบอร์ค่ะ แกะที่นี่นะคะ เราสามารถเรียกมาใช้บริการสมมติเราจะให้อาหารค่ะแล้วก็เรียกเบอร์มาเลยค่ะ67เดี๋ยวลองให้คุณปัญญานะคะ ก็จะไปให้อาหารแกะดูนะคะ ว่าแกะที่นี่มันจะกินอาหารก็คือหญ้าหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ คุณปัญญา
อ๋อ
คุณปัญญาให้แกะเบอร์อะไรคะ
67ครับ60
ฮะ เลขออกไหมคะงวดนี้
วันนี้ไม่ออกครับ
ทำไมมันไม่กินเลยคะ
มันไม่ใช่แกะ
ฮะ มันเป็นอะไรแพ้เหรอ มันร้องยังไงร้องให้ฟังหน่อย ฮะ มันไม่กินนะคะ คุณปัญญาก็พยายามเก็บหญ้านะคะ แต่ว่าแกะก็ไม่กินค่ะ มันเชิดใส่นะคะ
เนี่ยขึ้นไปนั่ง
มากันเยอะเลยครับคราวนี้ครับ มารุมกัน3ตัวแล้วครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ เป็นไงบ้างคะคุณปัญญา มาด้วยกันทูก นี่ค่ะแกะตัวนี้เบอร์10เป็นแกะตัวที่ใหญ่มากค่ะคาดว่าน่าจะเกี่ยวที่เบอร์ค่ะ ถ้าตัวเล็กๆก็จะอายุเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือตัวนี้ก็คืออยู่มาตัวแรกๆค่ะเป็นตัวที่10ของฟาร์มนี้นะคะ เดี๋ยวคุณปัญญาให้อาหารแกะใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะตัวนี้น่ารักไหมคะ ดูจากรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
นี่ตัวใหญ่
นะคะ
ตัวใหญ่
ขนมันเป็นยังไงคะลักษณะขนมัน นี่มาดูแกะดำนี่คุณปัญญา ตัวนั้นคือแกะดำนะคะ แกะดำก็คือเหมือนกับว่าแกะที่อยู่นอกฝูงเขาจะเรียกว่าแกะดำคือทำตัวไม่เข้ากับพวกนะคะ ก็จะเรียกว่าแกะดำคุณรู้จักแกะดำไหมคะ
ที่มาของแกะดำ
ใช่ใช่ก็คือมันไม่สามารถอยู่กับตัวอื่นได้นะคะ ก็เป็นแกะดำค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูแกะดำครับ
เดี๋ยวเราไปดูแกะดำกันเลยนะคะ อยู่ไหนแล้วคะแกะดำจะมีทั้งแกะขาดำแกะหูดำแกะหน้าดำนะคะ หรือว่าแกะดำมันมีหลายดำอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ตัวนี้ทั้งแกะหน้าดำนี่ นี่ตัวนี้ค่ะ เบอร์ไม่รู้24หรือ42นะคะแกะหน้าดำ เราจะสังเกตว่าดูนะมันจะมีแกะที่ไม่เข้ากับพวกอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีแกะดำล้วนๆนะคะ ที่นี่แปลว่ายังพออยู่กันได้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาตอนนี้เริ่มร้อนค่ะเดี๋ยวฉันจะพาไปที่อื่นๆต่อค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะบ๊ายบาย